ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับสำหรับเรื่องราวของผู้จัดชื่อดังอย่างหนิงปณิตาธรรมวัฒนะครับที่ก่อนหน้านี้นะฮะเธอได้ออกมาเปิดใจทั้งน้ำตาครับเกี่ยวกับเรื่องราวความรักที่ต้องสิ้นสุดลงครับซึ่งเกี่ยวโยงกับมือที่สามครับล่าสุดนะฮะหลังจากเธอกลับจากทริปต่างประเทศนั้นเธอก็ได้ดำเนินการนะครับที่เดินทางไปที่ศาลนะฮะเพื่อจะฟ้องนะครับคนที่มาเกี่ยวโยงกับสามีของเธอนั่นเองครับโดยเมื่อวานนี้ครับวันที่ สามสิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยคุณแม่หนิงนั้นนะครับได้เดินทางพร้อมกับทีมทนายนะครับไปที่ศาลเยาวชนและก็ครอบครัวกลางเพื่อขึ้นศาลครั้งแรกครับซึ่งเธอนั้นได้สวมใส่เสื้อผ้าโทนสีทึบพร้อมกับรวบผมตึงครับโดยเธอเล่าเพียงสั้นๆให้กับสื่อมวลชนได้รับทราบครับว่าจากนี้นั้นจะมีการนัดไกล่เกลี่ยกันอีกครั้งหนึ่งในวันที่ สี่ กรกฎาคมในเวลา สิบสามนาฬิกานั่นเองครับซึ่งเธอหวังครับว่าทางคู่กรณีนั้นจะได้มีการตกลงพูดคุยกันโดยที่ไม่ต้องส่งทนายมาเหมือนอย่างในวันนี้นั่นเองครับซึ่งหนิงนั้นนะครับมีการเรียกร้องค่าเสียหายจำนวนมากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับตามข่าวที่ให้ไว้ซึ่งเรื่องเงินนั้นนะครับเธอบอกว่าไม่ได้สำคัญเท่ากับผลกระทบทางจิตใจตอนนี้เนี่ยโอเคมากทุกวันนี้ไม่กังวลอะไรชี้ครับว่ามั่นใจในหลักฐานของตนเองที่เตรียมมาครับและก็ทุกอย่างคือ move on ครับนอกจากนี้ครับผู้สื่อข่าวยังคงถามต่อครับว่าเรื่องข้อตกลงในการหย่านั้นเป็นอย่างไรบ้างหนิงตอบแบบนี้ครับว่าเรื่องนี้นั้นขอเป็นเรื่องส่วนตัวไม่อยากพูดถึงเพราะตอนนี้ทั้งเธอและก็จินได้ทำหน้าที่คุณพ่อและคุณแม่ของลูกอยู่นั่นเองครับและนอกจากนี้นะครับสื่อมวลชนก็ได้ไปสัมภาษณ์ธัญญ่าธัญญาเรศนะครับอีกหนึ่งบุคคลนะฮะที่รู้เรื่องเกี่ยวกับมือที่สามนั่นเองครับซึ่งธัญญานะฮะก็ได้ให้สัมภาษณ์ไว้แบบนี้ครับ
ที่คุยกับเรานะ ก็คือแบบอยากจะขอโทษหนิงที่ผ่านมาเขารู้สึกผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมจริงๆเป็นอยู่ในกลุ่มเพื่อนกันมากกว่า แต่พอมันเกิดเรื่องแบบนี้เราก็มีโอกาสได้คุยไปครั้งหนึ่งเหมือนเราก็อยากให้เขาทำในสิ่งที่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างไรก็แล้วแต่ครับต้องมาลุ้นกันต่อว่าวันที่ สี่ กรกฎาคมนี้ผลการไกล่เกลี่ยที่ออกมานั้นจะออกมาเป็นรูปแบบไหนฮะ